สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันนุชนภาตู้แก้วกับรายการเกษตรสุขใจ by Amgrow นะคะ ก็ได้พาทุกท่านมาเยี่ยมชมสวนยางพารา ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ ยางพาราก็เป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งที่ต้องบอกว่าเกษตรกรหลายท่านก็กำลังจะประสบกับปัญหาในเรื่องของหน้ายางแข็งนะคะ ยางตายนึ่ง เปอร์เซ็นต์ยางต่ำแล้วก็ได้ยางน้อยลงนะคะทั้งที่เราพยายามจะบำรุงดูแลใส่ปุ๋ยทุกอย่างเลยนะคะ แต่ว่าปัญหาตอนนี้ของสวนยางไทยก็กำลังประสบปัญหาอย่างที่ดิฉันเล่าให้ฟังมานะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเคล็ดลับในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆที่ได้เกริ่นไว้แล้วในช่วงต้นที่ผ่านมาค่ะ มีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกันสำหรับวันนี้คอยติดตามให้ดีนะคะ จากช่วงที่ผ่านมานะคะ ฝนแล้ง พอฝนแล้งเนี่ยตอนนี้นะคะใบเก่าเนี่ยร่วงแล้ว แล้วก็มีการแทงยอดใหม่ พอดีช่วงที่มีการฝนลงมาในขณะที่เป็นหน้าแล้งทำให้นะคะ ยอดอ่อนที่เขาแตกมากำลังจะเริ่มเป็นใบเนี่ยมันร่วงตามมาด้วยนะคะ ทีนี้ปัญหาคือเวลาที่เขามียอดอ่อนอยู่กำลังจะรอให้ใบแก่ แล้วมีการฝนตกลงมาไนโตรเจนมันสูงใช่ไหมคะทำให้มียอดอ่อนแซมขึ้นมาใหม่เนี่ยจะทำให้ทั้งหมดนะคะ ทั้งยอดเก่าและยอดใหม่เนี่ยร่วง แล้วก็จะทำให้เกิดดอกขึ้นมา เมื่อเกิดดอกเขาจะออกลูกนะคะ พอออกลูกปุ๊บปัญหาที่เจอคือหน้ายางจะมีความแข็งมากกรีดยากนะคะ พอหน้ายางแข็งแน่นอนค่ะ น้ำยางก็จะไม่ค่อยดีด้วยนะคะ เนื่องจากกรีดยากด้วยแล้วน้ำยางก็จะไม่ค่อยออก ดังนั้นการแก้ไขปัญหานี้นะคะทำยังไงก็ได้ที่จะให้ต้นของยางต้องมีความสมบูรณ์ แล้วทำให้ ตัวของใบอ่อนแก่ให้เร็วที่สุดนะคะ เพราะว่าถ้าใบอ่อนมันแก่ขึ้นมาได้ แล้วฝนตกลงมาอย่างไร ก็จะไม่มีการร่วงนะคะ เพราะฉะนั้นยางจะดูสมบูรณ์มากๆ คือการทำให้ใบของยางเนี่ยนะคะ มีการแตกยอดอ่อน แล้วทำยอดอ่อนให้เป็นใบแก่ให้เร็วที่สุดค่ะ น้ำยางเปอร์เซ็นต์ยางหน้ายางก็จะแก้ไขปัญหาได้แบบบูรณาการเลยนะคะ ทีนี้ถ้าเราเลือกใช้ผลิตภัณฑ์อะมิโน Amgrow นะคะ จะช่วยอะไรได้บ้าง ผลิตภัณฑ์อะมิโน 18 ชนิด Amgrow ของเราเป็นหัวอาหารเข้มข้นที่พืชมีความต้องการใช้ เขาใช้เราสามารถใช้ฉีดพ่นนะคะหน้ายางโดยผสม 5 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร คือน้ำ 1 เป้ที่เป็นถังฉีดยานะคะ แล้วเราก็สามารถใช้ฉีดพ่นที่บริเวณลำต้นและหน้ายางได้เลย อันนี้จะช่วยในเรื่องของการทำให้ต้นยางได้กินอาหารที่ครบสมบูรณ์ในเวลาที่รวดเร็วด้วย และยังทำให้หน้ายางมีความนิ่มขึ้น น้ำยางเดินดีขึ้นด้วยค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะติดตามในรายการ YouTube Channel ของเรา แล้วก็ตามเรื่องราวของ Amgrow ไปได้เรื่อยๆเลยค่ะ
ครับผมชื่อไพจิตร รามรงค์อยู่หมู่ที่8ตำบลบางงอนอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี คือตอนนี้ก็มาสาธิตเรื่องสวนยาง ซึ่งสวนยางเนี่ยตอนนี้มันโทษรู้มันเป็นรู้เป็นทาง รู้แรงแล้วก็ รู้พ่นใบพ่นรวงพ่นมาทำให้ใบรวง ก่อนหน้านี้ก็กรีดยางก็หนามยางก็เปอร์เซ็นต์มันน้อย ย่างก็ออกน้อยเพราะว่าเกิดจาก อาการที่ว่าใบรวงรุนรู้ แล้วก็เดือกย่างแข้ง หน้าไม่นิ่มทำให้ ได้ผลผลิตต่ำ ผลผลิตต่ำแล้วก็เกิดว่า ไม่มีน้ำขึ้นไปเลี้ยงใบซึ่งทีหลังก็ มันก็เป็นออกมาเป็นน้ำเลี้ยงม้าพอเป็นน้ำเลี้ยงม้าทีนี้ทำให้เปอร์เซ็นต์น้ำยางลด นะพอเปอร์เซ็นต์น้ำยางลดปุ๊บทีนี้ยางเรามันก็ไม่มีน้ำหนัก พอดีเนี่ยมีพี่เขี้ยวมาแนะนำให้ใช้ Amgrow ครับ พอใช้ตัวนี้เข้าไปตอนนี้ คือ ก็ ใบมันเขี้ยว หน้าย่างก็นิ่มน้ำย่างเปอร์เซ็นต์สูง ตอนนี้ก็ผลผลิตก็ต่อรายก็ดีมากกว่าเดิมครับ
รายการเกษตรสุขใจ by Amgrow ของเรานะคะ ต้องบอกว่าเรามีความภาคภูมิใจ แล้วมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่วันนี้เราจะได้ช่วยกันในการที่จะทำให้เกษตรกรไทยได้มีความรู้ในเรื่องของต้นไม้หรือพืชผลทางการเกษตรที่พวกเขาได้ปลูกอยู่นะคะ ให้ได้ออกดอกออกผลที่สมบูรณ์อย่างที่พวกเขาต้องการ ในขณะที่สามารถทำให้ต้นทุนของพวกเขาต่ำลงได้ด้วยนะคะ อันนี้คือเป้าหมายหลักเลย ในการที่เราอยากจะทำรายการ แล้วก็อยากจะทำสินค้าดีๆ ออกมาให้กับเกษตรกรไทยได้ทดลองใช้กันค่ะ และวันนี้นะคะ รายการเกษตรสุขใจ by Amgrow ของเรา ก็ต้องบอกว่าทุกท่านนะคะ ที่เป็นเกษตรกรชาวสวนยาง คงจะได้รับความรู้และก็ข้อมูล ในส่วนที่จะไปช่วยแก้ไขปัญหาจากผลิตภัณฑ์ Amgrow ของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ คลิปหน้าค่ะ เราจะพาท่านไปเยี่ยมชมสวนอะไร และไปทำอะไรกันบ้างนะคะ เราจะกลับมาติดตามกันในคลิปต่อๆไปใน EP ต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ต้องฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดโอกาสทองในการที่ท่านจะลุยเกษตรดีๆ กับเราค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เกษตรสุขใจ by Amgrow.